สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กรรชัยเผย ตองเคยเป็นแฟนนักร้องดัง นักการเมือง กรรชัยเผย ตองเคยเป็นแฟนนักร้องดังนักการเมือง กลายเป็นประเด็นร้อนที่คนให้ความสนใจในเวลานี้สำหรับกรณีที่ทิดกาโตะหรืออดีตพระกาโตะนักเทศน์ชื่อดังที่สึกจากการเป็นพระหลังจากเจอกระแสข่าวที่มีความสัมพันธ์กับสีกาใบตอง ซึ่งในอดีตนั้นใบตองเคยเป็นคนรักของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ คู่รักศรัทธาศรัทธาทิพย์แต่เขาเลิกลากันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาหลังคบหาดูใจกันได้ประมาณ สาม เดือน และล่าสุดรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ได้มีการสัมภาษณ์ครูรักถึงเรื่องราวของใบตอง ซึ่งครูรักก็บอกว่าเคยคบหาดูใจกับใบตองจริง ตอนที่ประกาศเลิกกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันนั้นตัวเองเป็นผู้จัดละครเวทีพอดี มีผู้สื่อข่าวมาถามเรื่องความรัก ตัวเองก็เลยบอกไปว่าเลิกกับตองไปแล้ว ส่วนทางด้านหนุ่มกรรชัยนั้นก็ได้มีการเผยถึงเรื่องความรักของใบตองว่าเคยมีความรักเป็นครูรัก ก่อนหน้าที่เป็นครูรักก็เคยคบกับนักร้องดังคนหนึ่ง และยังมีนักการเมืองบางท่านชื่อดังเหมือนกันที่เคยคบกับคุณตอง เป็นการคบหาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ โดยในตัวของใบตองเองนั้นก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ